หอบหัดคอห่อแบบมืออาชีพเลยด้วยประสบการณ์นั้นหลายสิบปีของพวกเรา
ก็พินเนี่ย
จ๋า
หมุดโบราณอันเนี้ยไม่เอาไปไลฟ์เนี่ยเปิดสิมันเปิดแล้วนะเนี่ย
ตังค์ไม่มี
โอ้โหต้นละ200
<laughs> อ่ะแล้วกัน นี่จ้ะ สวยงามมาก อันนี้ไอ้จันอะไรไม่ใช่จันผาอะไรวาสนาด่างเนาะ
วาสนาวิกตอเรีย
วาสนาวิกตอเรีย สวยงามมาก อันนี้ห่อแบบมืออาชีพเลยนะ เลี้ยงง่ายไม่งอแงใช่ไหมชอบน้ำไหม
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแบบวาสนาเรานะ
รด เหมือนว่าเรารดน้ำวันเว้นวัน พยายามอย่า
ป้าดึงอันนี้ขึ้นเนี่ยดึงค่อยๆดึงนะ
โห
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลุกขึ้น นี่นะ
ไปถึงไปลงกล่องเลยนะ
จ้ะ
อ่ะป้าปล่อย
เขาทำไปให้ดีแล้วนะ
จ้ะ
แล้วก็ปิดดินให้เขาด้วย
จ้ะ
เอากระดาษทิชชู่ด้วยป่ะเต้
ปิด
เอา
กระดาษทิชชู่แปะไอ้นี่ป่ะ
แปะ
แปะหินอะ
อร่อยสิ
สดอยู่นะหวบหวบอยู่นะ
แบ่งกันบ้างเถอะ ไม่ได้อีก
30
30
30โอ้ย
ม้าลายสตูก็ขายแพงยังเลย6,000นั่นน่ะ
ฮะ
6,000
มาลาย
ผมไม่เคยเตะห่อก่อนดิของมันปิวป่ะ แต่มันปิวป่ะ ติดได้ไหม จับกระดาษทิชชู่
สองคนนะช่วยกันทำมาหากิน
เดี๋ยว ไม่อันนี้แค่ดันมันไว้ไง
ไม่ให้มันเตลิด
ไม่ให้มันไหลใช่
ไม่ให้มันเตลิด เอา
ไป
ถุงงวมไหม
ไม่ต้อง
มืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพ อันนี้ปลูกต้นนี้ปลูกหมายถึงความร่ำรวยเนี่ยเป็นไม้มงคลแล้วเนี่ยต้นเนี้ย
ใช่
ที่ตัดกระดาษแน่นอนอ่ะ
ไม่ต้องไปวิ่งหาทันใจ
ทันใจ ถ้างานละเอียดละเอียดแบบนี้ฝีมือยายพินไม่ถึงนะ
ลูกค้ามาจากชลบุรีพาไปบ้านประตู
นี่จ้ะ
เขาก็ขายอยู่วัดพระนอน
สวย
ขาเดียวกับเอ
สวยงามนี่จ้ะ
จะซื้อแล้วมันมีหน่อเดี๋ยวเขาให้เอเยอะแค่
ปิด โอ้เนียนมากคันนี้
ยายพินบอกกูสบายแล้วไม่ต้องไปนั่งแพ็ค
โอ้โหถ้าแพ็คยังคิดอยู่จะแพ็คยังไงไม่ให้หินเตลิดเนี่ย
แหมเราขายโชคหลักแสน
โอ้โหใช่ใช่ใช่ถ้าใครต้องการโชคสวยๆนะสวยๆโชคแบบ ราคาแรงๆอ่ะ
หลักสิบไปยันหลักแสนน่ะ
นั่นแหละน้องคนนี้นะเพจเฟซน้องเต้นะ
อ่า อืม
ทักได้เลยนะอยู่หลังสวนสัตว์สระแก้วอันนี้มือหนึ่งเลย สุดยอด อันนี้จะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์
คนแกะด่าไปดีเจ้าของ
<laughs> เมื่อวานนี้ถ่ายไปคนเจ้าของทักส่งรูปมาบอกให้ยายพินมาอุ้มให้หน่อยยายพินรับอุ้มอยู่นะต้นไม้อ่ะทุกคลิปที่ลงไปทุกคนต้องการไม้ทักมา เดี๋ยวมารับอุ้มให้จ้ะ นี่จ้ะอันนี้ไง ศิลชัยที่ใครอยากเห็นตัวจริงอ่ะ ได้ละพามาดู
ไปบนหอยป่ะ ไปบนหอย
อ๋อจะต้องใส่ตะกร้าเหรอ
ใส่ลัง
หอยป่ะ
ใส่ลัง
ช่วยกันทำมาหากินเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้คนรับเห็นก็ถูกใจเลย ถ้าขอไม้แบบมืออาชีพพอไปแกะปุ๊บมันจะดีดบึ้งสวยเหมือนเดิมนะ โอ้ยโทษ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 ไหนดูนะ เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงเข่งให้เขา ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนี่จ้ะโชคของน้องเขาเนี่ยถ้าใครสนใจทักมาหาน้องได้เลยเนี่ย น้องมีแต่สวยๆนะโชคน้องอ่ะนะ สวยจริง ตลาดสวนสัตว์สระแก้วเราจะอยู่กันแบบพี่น้องอ่ะมีอะไรก็แบ่งปันกันจ้ะมีกับข้าวมีข้าวมีเกลือแล้วก็กินเกลือมีพริกแล้วก็กินพริก หมดพริกแล้วก็กินปิ บางทีมายายพินก็มาฝากท้องกินข้าวกับร้านนี้นะฝากท้องฝากอะไรไว้กับเขาเลยเรียบร้อย สวยงามมาก
ไปแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยแกะอย่างเดียวแล้วก็ตั้งเลย
ใช่
เล็กไปป่ะ เล็กไปไหม หรือมันยังลงไม่ถึงตูด